สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นม.3 ที่น่ารักทุกคนนะคะ ห้องเรียนสุขใจสไตล์ครูติวในวันนี้ครูติวจะพานักเรียนมาเฉลย Workbook Say Hello 3 นะคะ Unit 6 Our Weekend หน้า 59 ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย ก่อนที่เราจะทำแบบฝึกหัดหน้า 59 นะคะ เราจะต้องมาอ่านหนังสือเรียนหน้า 45 ซะก่อน นั่นก็คือหน้านี้ค่ะ หน้านี้นะคะจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ Summer Weekend วันหยุดฤดูร้อน Every summer there are many people at Pattaya Beach. Now, my family and I are walking on the beach. Other people are doing their activities. A man is swimming in the sea. Two girls are playing with a ball. Three boys are running on the beach. A woman is sitting under an umbrella. They are having fun. We are having fun too. หลังจากอ่านจบแล้วนะคะ เราก็มาช่วยกันแปลค่ะ Every summer ทุกๆหน้าร้อน There are many people at Pattaya Beach. มีผู้คนมากมายนะคะ ไปเที่ยวที่ชายหาดพัทยา Now, my family and I are walking on the beach. ประโยคนี้นะคะก็คือ ตอนนี้ฉันและครอบครัวกำลังเดินอยู่บนชายหาด นั่นก็ตรงกับภาพ A นั่นเองค่ะ Other people are doing their activities. ผู้คนอื่นๆกำลังทำกิจกรรมต่างๆของพวกเขา A man is swimming in the sea. ผู้ชายคนหนึ่งกำลังว่ายน้ำอยู่ในทะเล ซึ่งตรงกับภาพ B ค่ะ Two girls are playing with a ball. ผู้หญิงสองคนกำลังเล่นลูกบอลนะคะ ตรงกับภาพ C ค่ะ ภาพนี้นะคะ Three boys are running on the beach. เด็กผู้ชายสามคนกำลังวิ่งเล่นอยู่บนชายหาด ภาพ D ค่ะ A woman is sitting under an umbrella. ผู้หญิงคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่ใต้ร่ม ตรงกับภาพ E ค่ะ They are having fun. พวกเขามีความสุข We are having fun too. พวกเราก็มีความสุขเช่นกัน เมื่อเราอ่านและแปลเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาตอบคำถามในหน้า 59 ค่ะ ข้อ 1 Where are the people in the picture? Where คือที่ไหน ผู้คนในภาพอยู่ที่ไหน คำตอบก็คือ They are at พัทยาบีชนะคะ ซึ่งเขามีคำว่า at ให้แล้วนะคะ เราก็ไม่ต้องเติม at นะคะ นักเรียนก็เขียนพัทยาบีชได้เลยค่ะ ข้อ 2 นะคะ What is the man in the sea doing? ผู้ชายที่อยู่ในทะเลกำลังทำอะไร ภาพ B ใช่ไหมคะ คุณครูเขียน B ไว้ให้แล้วนะคะ ก็คือประโยคนี้นั่นก็คือ A man is swimming in the sea. ผู้ชายกำลังว่ายน้ำนะคะ He is swimming. ต่อไปข้อ 3 นะคะ What are the two girls doing? เด็กผู้หญิงสองคนกำลังทำอะไร They are พวกเขากำลัง เด็กผู้หญิงนะคะก็คือภาพ C ใช่ไหมคะ คุณครูเขียนภาพ C ตรงนี้นะคะ Two girls are playing with the ball. ดังนั้นให้นักเรียนเขียนประโยคที่อยู่หลังคำว่า are ได้เลยค่ะ เพราะว่าในตัวอย่างในคำตอบของเขาให้คำว่า are มาแล้ว และคำตอบก็คือ They are playing with the ball. ต่อไปข้อ 4 How many boys are running? มีผู้ชายกี่คนนะคะกำลังวิ่งอยู่นะคะ และคำตอบก็คือ Three boys are running. มีเด็กผู้ชาย 3 คนกำลังวิ่งอยู่นั่นเองค่ะ ภาพดีนี้ค่ะ และข้อ 5 นะคะ Is the woman playing with the ball? ผู้หญิงกำลังเล่นลูกบอลใช่ไหม ถ้าใช่ให้ตอบ yes ถ้าไม่ใช่ให้ตอบ No, she isn't. เขาไม่ได้เล่นฟุตบอลนะคะ แต่เขากำลังนั่งจิบน้ำส้มอยู่ใต้ร่มของเขานั่นเองค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับการตอบคำถามหน้า 59 ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะนักเรียน ก่อนที่นักเรียนจะตอบคำถามนะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนเนี่ยมาฝึกอ่านเรื่องให้คล่องก่อน หากเราแปลไม่ได้นะคะ ให้จับ keyword สำคัญนะคะ ที่อยู่ในประโยคคำถาม มาเทียบกับเนื้อเรื่องของเรา แล้วเราก็จะเจอคำตอบนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เวลาของเราก็หมดลงแล้ว พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ